สวัสดีครับวันนี้ขอสอนเป็นภาษาอีสานนะครับ ผมไก่บ่เป็นเกล็ดนะครับ ผมต่อจากคลิปหมู่บ้านนะครับ ผมเฮ็ดจังไดนะครับ วิธีคลุกแป้งนะครับ ผมอย่างมาเบิ่งครับ ผมมื้อนี้ สอนเป็นน่องนะครับ ผมหมู่บ้านเป็นสันในไก่นะครับ ไก่ไม่มีกระดูกนะครับ วันนี้เป็นน่องเล็กนะครับ ผมมาดูวิธีเลยครับมานี่คือไก่คลุกแป้งรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมผมสิมาเน้นตอนคลุกแป้งรอบที่สองนะครับ จะมาเน้นตอนคลุกแป้งรอบที่สองนะครับ วิธีทำไก่ให้เป็นเกล็ดนะครับ ผมมา เอาไก่เทลงไปในแป้งเลยครับ อันนี้ไก่คลุกแป้งรอบแรกแล้วนะครับ อันนี้ที่คลุกรอบที่สองครับ ขั้นตอนนะครับ ผม แป้งมันน้อยให้เทแป้งลงไปอีกครับ ใส่แป้งสาลี ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ไม่ต้องใช้แป้งกงแป้งกรอบอะไรทั้งนั้นนะครับ ในการทอดนะครับ ใช้แป้งสาลีอย่างเดียว ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เวลาคลุกแป้งนะครับ ขอสอนเป็นภาษาอีสานนะครับเด้อภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าส่งขึ้นครับส่งขึ้นแล้วก็บีบส่งขึ้นแล้วก็บีบส่งขึ้นแล้วก็บีบ แป้งอยู่ใส่กวดมากครับส่งขึ้นแล้วก็บีบแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่เฮ็ดมือแบบนี้ นี่ส่งขึ้นแล้วก็ส่งขึ้นแล้วบีบส่งขึ้นแล้วก็บีบส่งขึ้นแล้วก็บีบกลับไปกลับมากลับไปกลับมาสี่ครับ นี่นี่ นะครับ เดี๋ยวไก่มันจะเป็นเกล็ดเองนะครับ ผม นี่ข้อสำคัญเลยแป้งต้องหลายๆนะครับ นี่นะครับ แป้งละลายแบบนี้ครับ สงขึ้นบีบสงขึ้นบีบเอาจนกว่าเขาจะพอใจนะครับ อืม เนาะ จนกว่าเขา ที่หูสึกว่าแป้งอันนั้นมัน ทั่วไก่แล้ว ทุกชิ้นแล้วนะครับ สงบีบกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแบบนี้แหละครับ นี่ อ่าวันนี้เขาพอใจแล้ววันนี้ เขาก็มาจับไก่ จับขางละสองขางละสามก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัด แล้วก็วิธีสลัดแป้งสลัดฝุ่นแป้งออกนะครับ จะสลัดจังสี่เด้อ ให้สลัดแห้งๆนะครับถ้าสลัดจังสี่สลัดค่อยๆนี่ฝุ่นแป้งมันเกาะไก่นี่มันจะบ่หลุดออก เวลานั้น มันจะไปตกตะกอนอยู่ก้นกระทะหรือว่าก้นหม้อนะครับ ผมให้สลัดแห้งๆสิครับ นี่มือคอกันแบบนี้เลย นี่ครับ ให้มันเหลือเป็นแบบนี้นะครับ ผมเอาไปลงกระทะลงเตาเลยเลยนะครับ ผม เห็นไหมครับ เกล็ดมันก็จะสวยงามนะพี่นะครับ เวลาทอดขึ้นมาแล้วเกล็ดมันจะงาม ไก่มันก็จะกรอบนะครับ ผม ไปเอาไปลงเตาครับ เวลาเอาลงเตาหรือลงกระทะกะจุ่มลงไปเลยนะครับ ผม มันก็คือสันในนะครับ ถ้าเป็นไก่ไม่มีกระดูกต้องวางนอนๆยาวๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน่องเล็กปีกบน จุ่มลงไปเลยนะครับ ตรงไหนว่างๆจุ่มลงไปเลยนะครับ ใช้อุณหภูมิที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาในการทอดนะครับผมทอดสิบนาทีไก่สุกพอดีนะครับ พอเอาไก่ลงเตาหรือลงกระทะเสร็จแล้วนะครับเราก็จับเวลาเลยครับทอดสิบนาทีนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าทอดเสร็จแล้วเกล็ดมันที่เป็นยังไงนะครับผม เนี่ยครับได้สิบนาทีแล้วนะครับไก่สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอาไก่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเกล็ดไก่แล้วพี่น้อง มันจะเป็นยังไงนะครับผม อืม ยกขึ้นเลยเตาแบบนี้สะดวกสบายดี ครับ นี่ครับ อันนี้เตานี่ทอดในสุกเลยนะครับผม ทอดสิบนาทีครับไก่สุกพอดีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเกล็ดไก่นะครับ นี่ครับ เกล็ดก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม เกล็ดไก่แบบนี้ไก่ที่กรอบเลยครับผมความกรอบก็สิ ประมาณ เต็มที่สามชั่วโมงนะครับผมสามถึงสี่ชั่วโมงประมาณนี้นะครับความกรอบ อยู่ได้ประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าจะให้กรอบเบิดมือเป็นไปบ่ได้ครับผม นะครับ โอเคนะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับลองไปทำดูนะครับ